จ้า สวัสดีค่ะ อันนี้คือทุ่งนายามมื้อเช้านะคะ อากาศฟินๆ นะคะ มื้อนี้มนต์สิพามาหยังนะคะ สิพามาเก็บเห็ดปวก สิมีบ่นะคะ มาฮอดพอดีเลย มนต์สิพาไปเบิ่งนะคะ ไปติดตามเบิ่ง เป็นตาได้ไปแจ่วบ่ณมลมื้อนี้นะคะ เฮ้ย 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 โอ้ นี่ นี่พี่น้อง เห็นแล้วนะคะ นี่เห็นบ่ เนี่ย เห็ดมันกระจัดกระจายอยู่นำหมู่นี้ พุ้นน่ะ ไสๆ ทางหมู่นี้มีอีกบ่อ้าย เต็มเลย เนี่ยพี่น้องเบิ่งเนี่ย เห็ดปวกนะคะ เห็ดปวก อัน โอ้ ทู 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 เก็บไม่ได้ เก็บ
เดี๋ยวเอาแหงเพื่อจะได้ยิน ผมมาเก็บเห็ด
โอ้ ได้แล้วแจ่วเห็ดข้าวเช้าเฮาพี่น้อง นี่ นี่ เบิ่ง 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 จะได้จักดอกเฮามื้อนี้นะคะ เดี๋ยวคอยช่วยกันขุดนะคะ เอา เอา ขุด ขุด มันก็เห็นแวบๆ หม่องนี้ว่าอ้ายบ่เห็นติแม่นบ่ แม่นเห็ด แม่นเห็ดบ่ โอ้ แม่นเห็ด <laughs> ตาบ่ดีพี่น้อง ส่วนมากเห็ดนะคะ มันก็จะอยู่ตามโพน ตามจอมปลวก เพราะว่าเขาชื่อเห็ดปวกนะคะ เป็นเห็ดที่แซ่บอีหลีนะคะ ถ้าเป็นคนอีสานบ้านเฮาเองสิฮู้เลยว่าเห็ดปวกนั่นแซ่บอีหลีพี่น้อง ป่นก็แซ่บ แกงก็แซ่บนะคะ แต่ว่าส่วนมากมันก็ได้บ่ถึงแกงหม้อใหญ่ๆ นะคะ มันก็ได้ประมาณป่น มันแจ่ว <laughs> ไอ้มันต้องเอาระดับลึกแค่ไหนอะ
ลึกเลย
เอาโคนด้วยเหรอ
แม่น นั่นละสำคัญนะ กินขี้ดินด้วย
เอ้า ตกละ หลุดแล้วไอ้ นี่นะคะ เอาไปแจ่วนะคะ นี่ แทมแทมแทม ไปหามุมใหม่เฮา
เห็ดปวก เห็ดหยวก เห็ดไข่ เห็ดนี่ไง เห็ดกระด้าง
ได้ไป
ที่ปลูกเขาเรียกเห็ดฟาง
โอ้ ได้หลายไป ได้หลายไป นี่ ได้แจ่วแล้ว ได้แจ่วแล้วนะคะ ส่ำนี้ก็ได้แจ่วแล้ว หาตื่มค่ะ หาตื่ม โอ้ อันนี้ดิน ถ้าดินเปียกๆ นะคะ มันก็จะขุดง่าย ถ้าดินแข็งๆ จักหน่อย เราก็ต้องงัดขึ้นสักหน่อยนึงเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าถ้าเป็นดินที่มันเปียกๆ ชุ่มๆ นะคะ เราก็เอามีดขึ้นเลย ได้เลยนะคะ ในแบบนี้ โอ้ พี่น้องเฮาพุ่น อีสานบ้านของเฮา อาชีพเก่าแต่ดั้งเดิม ทำนาสู้ฟ้าฝน เฮ็ดนาไร่บ่ได้เซา เฮ็ดนาไร่บ่ได้เซา เซแล้ว ผู้เฒ่า เป็นยังไงเขาเซแล้วนะคะ ขาตำกันนะคะ <laughs> อ่ะ เฮาเก็บต่อ นี่ไว้
นี่เด้
อู้ ดอกนี้สวยอ้าย อู้ ดอกนี้โคตรสวย เอาใส่ เอาใส่มือ อู้ ดอกนี้โคตรสวย เอามาเติมนะคะ เอามาเติมกัน นี่ ไป เอา ในตะกร้าก็พอมีอยู่นะคะ วางตะกร้างามๆ ก่อนบัดนี้พี่น้องเฮา ได้หลายเติบอยู่นะคะ ได้ป่นอยู่ ได้ป่นได้แจ่วอยู่ นี่ ไปค่ะ เอ้ย เข้าบ้านกันนะคะ จ้า EP เก็บเห็ดปวกนะคะ ก็จบลงแล้วนะคะ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้า ที่จะพาแจ่วเห็ดปวกนะคะเด้อ นะคะ รอติดตามชม มื้อนี้มาลาไปก่อน สวัสดีค่ะ